ยึด350
มันแค่มาหันมือสองจังหวะ
ซีเมนต์ นกเขียว20
การเล่นแล้วเดี๋ยว
โอเค
มันว่าแมนบ่
เส้นรับของครับ
ผม
ปูนหมดแล้ว
ไอ้เหียนอีก2 ปีไอ้เหียนไปเหียนต่อได้ลูกเนาะ ยายก็มาอยู่กับไอลินตัวเอ้ยลินดีขับรถให้เบิ่งเนี่ยดิ
ยังว่าครับคันกลับบ้านไปนี่ก็สิได้พา
เอ
ยายไปเฮ็ดพาสปอร์ตเด้ไปเฮ็ดบัตรก่อนบ่
้ย บัตรประชาชนก็บ่มีเทื่อ
สบายดีสวัสดีครับสวัสดียามค่ำแลงเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศลงของครับ ที่ไปสั่งมาเมื่อวานนี่แหละ
ไม่พอหรอกลูก
ถ่ามาจนค่ำ
ไม่มีก้อนหินค้างนะ
จน5 โมงแลงแล้วของเขาก็มาเนาะ นี่ครับ กำลังเอามาลง หลายแฮง ทางตาก็เตรียมพื้นที่ถ้า เจาะเทคานนะครับท่านั้น ปูน30บ่ นะครับเมนู ทั้งหมด 3 แผ่นกระดาษ โอ้ลง2คน รถ6 ล้อไง อยู่นี่จะมี2เจ้าครับเอามาลง2เจ้าคนนะ เอามาลง2เจ้าเนาะมาลงเจ้านี่เราก็สิไปต่อยเจ้าหนึ่งทางหนองชุมแสงพุ่นละ
น้องเสียงอยู่ตรงที่กระเบื้อง กระเบื้อง ประตูอาจจะเป็นซุ้มประตู
ลง2เจ้า
แล้วเจ้า
2
จะพูดไปช่วงไหนอีกเจ้าเนี่ย
น้องชุมแสงครับ
ฮะ
ไปส่งน้องชุมแสงอีก
เราหน้าตั้งที่กันของอันเจ้านี่เห็นป่ะ
3 ทุ่มตัวนี่ อยู่ข้างหน้านี่ ของเจ้านี่
หน้าตั้ง
หน้าต่างสี
ที่นะครับ
ทึ่งอิฐทึ่งนั่นน่ะ
แม่นไม่แต่ว่าประตูสุดหน้าแม่นของบ้านรุ่น
เออเออ
แม่นไม่ทันหรอ
สิไปน้องแสงอีกที่นี่
แม่นครับ
ก็พ่อมันซาดอก
ฮะ
หลายหม่องพ่อมันซาดอก
เซี่ยวโทรมาบอกบายเจ้
แค่ขึ้นมา เอามันตั้งอันน้ำหน่อยวันเดียว เรียกบอกว่าบินนั่นบอกครับของไหลแล้วเอาไปมันกันอะไรท่าเดียวกันมันนะมันก็ท่าเดียวกันอยู่มันคำมันไหลเนาะ มันก็ไปได้อยู่หรอกทางก็มันคำเนาะ
ถ้านี่เที่ยวพื้นที่ถ่ายรถมือ
<laughs>
เขาบอกว่าพวกรีบแล่นนำก้นไว้
ไหนล่ะบ่ได้ไปใส่
อยู่ร้านพุ่นแล้ว
ยึด 350
บ่ได้มาหอดมันบ่ได้ถอนกันวะ
ซีเมนต์ นกเขียว 20
ว่านี่
ถุงแตก
เดี๋ยวหาถุง
มีถุง ถุงใหญ่ถุงแตก
มันจะเกี่ยวอะไรแก่รู้ว่า
นี่ได้ถุงดำนี่ว่างบ่นี่
ดำถุงสวยใหญ่ที่ไหน
เช็คยอดโอนบัญชีครับ จ่ายเงินค่าของ
โอ้ยสมบูรณ์กว่าเอาตัวนี้
ต้องละ
โอ้ ที่นี่เลยปะ
ได้
เรียบร้อย นากี่โทรมาพอดี ครับ ฮะ ว่านี่อยู่นี่แหละเนี่ย
ห้องน้ำเป็นหยังก่อ แม่โทรมาว่าห้องน้ำเป็นหยังก่อ
ห้องน้ำเป็นหยังก็ตาม เพิ่นว่าหยังมาส่ง
มันแตก
โอ้ มันแตก ข้างหน้านี่บ่ตา
เป็นจังได๋ ต้องเฮ็ดใหม่บ่ ความหมาย
สูสีสิได้เฮ็ดใหม่ตัวนี้
เด้อ ว่าซั่น ห้องน้ำมันร้าว
นี่เด้ ห้องน้ำร้าว
เออ
เรื่องป้าที่ยางวงเวียนนี่ เบิ่งกับตาที่บ้านปูนอีหยังนี่ จะได้แทนหัวเสา บ่มีคานเด้นี่
ตั้งไว้ซื่อ
ตั้งไว้ซื่อบ่มีคาน
อ่า
<laughs> บ่มีคานทั้งสามสี่มุมเลย
แก้ง่ายที่สุดคือเอาออกบ่ เฮ็ดใหม่สิบ่
แก้ยังได้ตาบัดนี้ การแก้คือเฮ็ดใหม่ <laughs> ยังไง
จะเอาออกบ่
คือว่ามันว่าจะเอาปูนเขาในหันน้ำเท
ว่าสิทุบว่าซั่นตาว่า
ทุบ เออ ไม่ หลักแม่มัน
จังซั่น จังซั่นเอาจังซี่ อันที่ทุบบางนั้นกะ ให้เพิ่นเฮ็ดต่อมาให้เป็นสองห้องเลยได้บ่
ตาคุยกับน่ะ
อันนี้ดิ
ฮะ
สิเอาทุบออกเทคานใหม่บ่เจ้าความหมาย
บ่ ทุบพื้นมันแหม ทุบพื้น
ทุบพื้นมัน
แต่ว่าคานบ่เทเห็นบ่
มันนั่นบ่ได้ละเฮ็ดนั่นว่าเทคานเนาะ
ขาแห้งเด้
ฮะ
เอาบ่ได้มาตรฐานคักเด้
เหรียญเฮ็ด ยายว่าไปเหรียญกับลูกน้องเพิ่นเฮ็ดนี่
มัน
ใส่ยา ลูกน้องผู้เฮ็ด ยายว่า
มันจะว่าไงซั่นน่ะ
ก็เฮ็ดใหม่ตาก็เฮ็ดใหม่
เดี๋ยวจะ
สิเพิ่มเงินให้อยู่ดอก สิเพิ่มเงินให้อยู่ดอก สิ
เดี๋ยวเจ้าของ ฮะ
เอาสองห้อง ห้องหนึ่งเป็นห้องส้วม ห้องหนึ่งเป็นอาบน้ำ แม่แยกเลยสิแหม
ในพื้นที่ห้องเดียวกันนี้บ่น่ะ
บ่กันมันอันนั้น
แม่ต้องต่อมาอีกเด้บ่ ความหมายต่อมาออกมาข้างนอกอีกเด้บ่ ให้
บ่ก็
ต่อมาใส่เสาอีกเลยบ่
คือเอา เอาเสานั้นมาใส่ซื้อกันนี่ มันเรื่องสองได้อยู่
ครับ
เออเพราะว่าห้องข้างในเฮียนเขาจะอาบน้ำแม่นบ่ข้างนอกก็ส้วมเวลาแขกเข้าแขกออกเข้าได้สิความหมายนะหนูว่า
ไว้ คันนั้นมันก็เฮ็ดหม้องใหม่ซั่นแล้วคันที่ ของชาวไทยแขกเฮ็ดหม้องใหม่อันนี้
อันนี้ห้องในเฮียน
เฮ็ดออกนอก
อันนี้ของห้องในเฮียน
ยายก็สิย่างเข้าห้องน้ำความหมายนะ
อันนี้ห้องในเฮียนห้องแขกอีกต่างหากก็ได้
ไว้ให้ยายเข้าเด้ เพราะว่าความหนูเห็นมันนั่นมันเหลืออยู่เสาหนึ่งแม่นบ่หม้องนั้นมันเจ้าเว้นไว้นะ
เนี่ย
ซ้ายค่ากันน่ะนะ
มัน ก็เหลืออยู่เสาหนึ่งแต่ว่าสิเฮ็ดอัน ครัวไฟให้ยาย แล้ว
ครัวไฟก็ต่อมาอีกไปแล้วต่อจากห้องอาบห้องส้วมมาแล้ว ต่อมาทางข้างเตี่ย ต่อไปได้บ่ เอาเราสิบ่ได้มุ่งเถิบอันสันไทยขึ้นมาอีกบ่
โอ้ทั้งอาทิตย์นี่เราท่วมมันล่างออกจากเราไปใส่
หลังบ้านพุ่นละ
มาเช็คของครับบัดนี้
นี่เห็นมีที่อันนึงก็ถือว่าครบ
บ่ครบอยู่ดอกคืออัน
แต่มันบ่เคยแก้ว
เช็คเบิ่งตามหน้าที่ซินะครับคัน เขาครบอยู่ดอกครับบ่ครบก็ได้ครับ แม่ฟ้าคุณเกา แล้วก็สมาร์ทบอร์ดสมาร์ทบอร์ดสมาร์ทบอร์ดแม่นบ่
สมาร์ทบอร์ดสองแผ่น
แม่นบ่
แม่น
แม่นอยู่
ว่าไปทางคุณเลยว่า
5:40ครับกำลังลงหน้าต่าง เหลืออีก350ก้อน กระเบื้องอีก60กล่อง แล้วก็ หินแล้วก็ทราย เตรียมลงอีก
ไอ้เจ้าของใหม่ซื้อมาสดๆร้อนๆบ้านเปิดไปเที่ยวอยู่
เอาประกาศบ่
เขาลองไหม ผู้เขาเห็น
ออกบ่
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ถ้าหนึ่งได้เสียบร้านไหนเนาะ เอาต่อไฟว่าถึงเอามาใส่เลยเปิดปั๊บมาเดียวไปเลยเอาขึ้นไปเปลี่ยน มันบอกออกไหมหรอก ได้การเล่นแล้วเดี๋ยว
โอเค
มันว่า
เส้นรับของครับ
ผมคือลองดูมันว่า
ผมก็จะได้กลับบ้านก่อนเนาะไปเฮ็ดอาบน้ำเตรียมตัวไปเฮ็ดงานก่อน บินนี่ให้เพิ่นเนาะ วางไว้กัน อิฐ จะได้คนอิฐลงแล้วก็ กระเบื้อง สวัสดียามเช้าๆอีกเทื่อหนึ่งครับหากเลิกงานมาเฮ็ดหยังเฮาก็แล้วเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ลงไปเบิ่ง ต่อเนื่องจากเมื่อวานครับเพราะว่าเพิ่นจะเอาปูนมาส่งเนาะ ถ้าเขาเอาปูนมาส่งอยู่มื้อนี้ เบิ่งน้องไอรินกับน้องหงดูเป็นจั่งใดกัน
สบายดีสวัสดีจ้า
เป็นจั่งใดคือว่าเอียเอาคักแต่
บ่แม่เอียเนาะฮาก
ฮะคนไข้บ่
ไข้ วัดไข้ก็บ่ขึ้นเด้ เมื่อคืนนี่จึงไข้กันสูงกับมันเซ็ตเมื่อคืนเซ็ตตัวสามเทื่อ
จ้ะ ไป เดี๋ยวให้น้องหงไปกินข้าวครับเดี๋ยวผมสิกวยอูท่า ตามรถปูนเพิ่นมาเนาะเพิ่นจะได้โทรหาผมแล้วผมก็จะได้พารถปูนไปเทอีกเทื่อหนึ่ง
เปียกเบิด บ่ม่วงได้กับเปียกบ่ได้กับเปียก
ที่นอนเปียกเบิดเลยครับ คนน้อยเอียใส่นี่แม่นเบิดน้ำโตเพิ่นแม่
แข็ง
เพิ่นนะ
จน
อยู่บา
คราวเดียวแข็งเบิด
นะ
แข็งเบิด เปียกเบิดบ่เปียกตัว
ปรับดีแล้วไป ให้คุณแม่ไปกินข้าวครับ จักหน่อยรถปูนมาก็จะได้พารถปูนไปเทอยู่เรือนย่าเนาะ เรือนย่าน้องหง ไปเดี๋ยวถ้าไปเทปูนนำกันครับ อัปเดตต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับมื้อนี้ ไปใช้บ้านละสร้าง พากันอยู่ใส่ละรถปูนมาแล้ว มาทุบหน้าต่างข้างหลังจอหน้าต่างครับเนี่ย จอหน้าต่าง รถปูนเขาก็มา ให้หน้าต่างค่ะรถปูนมาแล้ว ครับ ปาดเนียนงามนะ
พอแล้ว
นี่ได้คนอยู่ข้างหน้านี่เลย
ฮะ
รถปูนจอดข้างหน้านี่ไหม
ตัวอยู่นี่เฮาคือพวกเปี้ยอยู่นี่แหละแง่นั่น3 มื้อแล้ว
นี่ครับ ปาดหน้าต่าง เนียนๆเลย
ปากง่ายง่วงเลย
สายไฟบ่วิด ขึ้นนี่บ่ มันสายเน็ตซื้อมั้งเนี่ย หาสายเน็ตซื่อๆ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ผมมีหม่องของแล้วนะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ไปเลย ไปเลย ปูนหมดแล้ว ข้างหน้าก็จะได้เฮ็ดเพิ่มใหม่เนาะ เพราะว่าข้างหน้าคนละส่วนอยู่แล้ว สั่งมาใส่เต็มแค่สามห้องนี้เนาะ กำลังเคลียร์หน้าพื้นให้เสมอกันครับ นะครับ เสียใจกับเซล เสื้อ กับเซล ได้ครับ คนละยอดบ่ครับ กับอัน 70,000 ไอ้ 40,000 นั่น ก็ท่านได้จ่ายอยู่ ไปซื้อออเจ้าบ่ ครับผม ดอกลาย เสร็จเรียบร้อยครับ ทาปูนแห้งตัวบัดนี้ เหลือออกมาหน่อยๆ 4 คิว ตากำลังไล่เก็บขอบทางเพิ่นอยู่ ตอนนี้ก็สิพักเที่ยงกันแล้วครับ พักเที่ยงกันแล้ว ผมก็สิกลับไปหาน้องหงกับน้องไอรินกันครับ อยู่เฮียนกันสองคนคือเก่ามื้อนี้ ฮอดเฮียนแล้วครับ มาฮอดเฮียนพอดีน้องไอรินตื่นกินนมเนาะ อึ๊บ
ตื่นขึ้นมาพ่ออุ้มขึ้นก็บ่พอใจ
เออ พ่ออุ้มก็บ่พอใจ หาแต่แม่มาอุ้ม เดี๋ยวถ้าน้องไอรินกินนมเสร็จเนาะ ให้น้องพาออกไปนั่งเล่นอยู่อู่ข้างนอกเนาะ ผมจะได้ดูดฝุ่นทำความสะอาดออกครับ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ บ่ได้ดูดแต่ฝุ่นอยู่นี่เนาะ เราจะได้ดูดฝุ่นออกครับ เพราะว่าฝุ่นมันหลาย
ทั้งเย็นลงแล้วตัวนี้
ทั้งลมทั้งนอกก็พัดขี้ฝุ่นขี้เหงื่อหยังเข้ามานะครับ ก็ต้องได้ดูดฝุ่นออก
เบิ่งนมแม่ปั๊มไว้ให้ บ่ยอมกิน
บ่กินนมปั๊มนะ ติดเต้าแล้วบัดนี้ เอาใส่ปากให้ดูต้องว่าโดนครับ บ่กินนี่
ลองมึงดู ลองดู ใจดีแล้วมาใส่ลองดู
เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
อันนี้ก็อีแม่ปั๊มนมอีแม่คือกัน
ก็นมคือกันไหม
ลองดู ลองดู
สิรอกินนมปั๊มเด้อบัดนี้ครับ อ้าปากบ่เอาเลย <laughs> จั่งใดลูก มันเป็นจั่งใด มันเย็นติ
บ่นะ
แม่เอาออกมาให้โดนแล้วเด้
บ่เย็นนะ บ่เอาอีหลี
บ่เอา ครับ เขียดขึ้นเอิกเลยบัดนี้
มา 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 มา
เพิ่นหิวนมคัก นมแม่เพิ่นบ่ไหล เอาหยังให้กินก็กินบัดนี้ จับขวดมาให้ดูดก็ดูดเลยไป
นมแม่ไหลอยู่แต่มันไหลช้า เพราะว่าปั๊มบ่เมื่อกี้นึง มันมาบ่ทัน
ดูดคือเก่า
คนแบบว่าคนใจฮ้อนนั่นน่ะ
จ้ะ
ออกน้อยเพิ่นก็บ่กิน บ่ทันใจ
เพิ่นน่ะ เสียงกินนม
ยายเพิ่นว่า อีหล่ากินนมเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ ยายเพิ่นว่า นมก็เป็นตาแซ่บว่ะ <laughs> นมเมียคือขุ่นดีแท้ว่าติลูก ไอ้หินก็กินนมผง ไอ้หินก็ เพราะว่าตอนนั้นแม่ของอันเพิ่นก็เอาอายุหลายแล้วเนาะ จ้ะ นี่ไอ้หิน แม่ก็สิมีไอ้หินประมาณอายุ 37 เอ้า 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 เอ้า
ไปกินนมแล้ว พ่อถ้าดูดฝุ่นให้อยู่นี่ อย่าหลับเด้อ
<laughs> หลับก็ไปนอนอยู่อู่หั่นละ ผมกำลังออก กินนมอิ่มแล้วเนาะ กะนี่ก็มาเล่นอยู่ข้างนอกท่า เพราะว่าเพิ่นดูดฝุ่น เมื่อคืนนี้น้องไอรินกะไข้หน่อยนึงเนาะ 37 องศากว่าๆ เนี่ย แต่ว่าได้เช็ดตัวเอาทุก 2 ชั่วโมง เช็ดตัวแล้วก็เอากินนมแล้วก็นอนเนาะ ก็อยู่นำกันสองคืน ตอนนี้กะเซาแล้ว เซางอแงแล้ว เมื่อคืนนี้ก็บ่งอแงดอก ตื่นกินนมแล้วก็เช็ดตัวปกติ เพราะว่าตื่นนะตื่นเล่นปกติอยู่ แต่ว่าต้องได้เช็ดตัวเพราะตัวร้อน เป็นหุ่มๆ แต่ว่าตอนนี้ก็พอหุ่มๆ อยู่ แต่ว่าบ่ร้อนคือเมื่อคืนเนาะ ยายเพิ่นก็โทรมา โทรเช้าหัวแลงติลูก ยายก็โทรมาเช้ามาแลงเลย ยายว่าคิดถึงติลูก ยายว่าเป็นห่วงอีหล่าติลูก ยายว่าคิดฮอดไอรินเด้ ยายว่าไอรินเจ็บขา คิดฮอดไอรินเด้ <laughs> ยายเพิ่นกะแต่ก่อนน้องหงเคยถามว่า ไอ้หินเฮียนจบ ม.7 ละ มาอยู่นำอันอีหล่าบ่นั่นน่ะ มาอยู่นำอันลูกบ่หลานบ่ เพิ่นก็ว่าบ่มาเนาะ พอน้องหงออกลูกมีน้องไอรินออกมา ถามบัดนี้ ไอ้หินเฮียนจบแล้ว อยู่เฮือนผู้เดียวแล้วมาเลี้ยงหลานอยู่ไทยบ่ว่าซั่น ไปว่าซั่น ให้สูมาต้อนเอาเด้อว่าซั่น <laughs> แต่ก่อนบ่คิดอยากมาหาน้องหงเลย บ่คิดว่าสิมา บ่คิดอยากมาไทยเลย บ่อยากออกจากบ้านเลย พอมันได้มีหลานบัดนี้ บอกว่ามาเลี้ยงหลานจนอยากมาแล้ว แต่ก่อนบ่อยากมาจักหน่อยเลย น้องหงไปสวนกะ ไปชวนว่าพามาอยู่นำน้องหงเนาะ ก็ว่าบ่อยากออกจากบ้าน ว่าบ่มีคนอยู่เฮือน คนน้อยเอียแล้ว จ้าลูก ว้าว กินเยอะเกินไป กินเยอะเกินไป อยู่นำกันสองคนกะ เดี๋ยวกะออกมาเล่นข้างนอก เล่นแป๊บนึงกะได้เข้าไปอยู่ในเฮือนเนาะ คันลมแฮงแล้วกะบ่ออกมา มื้อใดอากาศดีกะพาอีหล่าออกมาเล่นข้างนอก แต่บางมื้อกะพากันเล่นอยู่ในเฮือนเลย <laughs> น้องอลินแข็งแรงแล้วก็สิได้ออกไปตลาดเนาะ ไปอยู่ตลาดกับป้านง อลินไปขายหมูกระทะนะคะ อลินไปขายหมูกระทะช่วยป้านงนะคะ อลินขับรถแล้ว ขับรถบึ้นๆ โอ้ บ่อยากลงมา โอ้ อยู่ข้างหลัง ข้างหลัง เอาท่านี้ เอาท่านี้ ไม่อยากลงมา อยากอยู่ข้างหลัง ขับรถบึ้นๆเลยลูก บรื้นนะ บรื้นเลย อ่ะขับรถให้ลุงลุงป้าป้าดูหน่อยค่ะ ขับรถให้ FC ดูหน่อยลูก ขับรถเลย ขับรถบรื้นแล้วลูก เวลาบังกองบอ คนเก่งอีแม่บังกองบอ ไปอยู่กับยายเลย ไปอยู่กับยายที่ลาวเลยไปไหมคะ ไปไหมคะ ไม่ไปหรอกใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวให้ยายมาอยู่นำไอรินเนาะลูก เดี๋ยวลูกงวดรถอีพ่อหมดแล้วกันเขาไปเลื่อนเอกสารให้ยายให้ยายมาอยู่หน่อยไอรินอยู่ไทยเนาะ ให้ไอรินมาอยู่กับ ให้ยายมาอยู่กับไอรินอยู่ไทยเด้อ อีก2 ปีไอหินเรียนจบแล้วยายได้อยู่ผู้เดียวเนาะเพราะว่าไอหินก็จะได้ไปเรียนต่ออยู่เวียงกับพ่อกับแม่เนาะพ่อกับแม่ก็ อยู่เวียง ไอหินก็จะได้ไปเรียนต่ออยู่เวียงจันทน์แล้วก็ ยายก็อยู่เรือนผู้เดียวก็เลยว่า วางแผนไว้ว่าสิแลกเอกสารให้ยายมาอยู่ฝั่งไทยเนาะน้องอลินเนาะ คันหน้าอยากกลับบ้านก็สิพากลับแบบกลับดูๆนั่นแหละ ดูกะประมาณ3 เดือนเทื่อ4 เดือนเทื่อเอาที่ว่าสะดวกเนาะ เอาที่ว่าสะดวกแล้วกัน แต่ว่า ใจน้องก็อยากให้มาอยู่พี่ก่อนเนาะเพราะว่า เฮ็ดเรือนไปนำเนาะเพราะว่าปีหน้านี่ท้ายเดือนแบบ คือจั่ง ยายเพิ่นว่าอยากให้เฮ็ดช่วงนี้แหละเนาะช่วงบ่มีฝนช่วงปีใหม่ช่วงหน้าหนาว ก็อยากให้ไปตัดหลังคาช่วงนี้ปีหน้าได้ตัดหลังคาเนาะ พาน้องอลินได้ขวบก่อนแล้วก็ว่าวางแผนว่าสิไปตัดหลังคาให้ยายเนาะลูกเนาะ <laughs> นอนแล้วลูก ขับรถ อ่ะน้องเพลงตวมตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่จะนอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนก็กัดกินกินกินแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนจะถึงไงพุงโต แขนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานา วันและคืนหมื่นกว่า นอนนอนหลับสบาย เจ้ากลายเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ ไอรินชอบฟังเพลง เวลาร้องเพลงให้ฟังจะนิ่ง <laughs> อีพ่อว่าเขาบ่อยากฟังอีแม่ร้องเพลงแล้วให้หลับเป็นบ่ลูกอีพ่อว่าคันว่าบ่อยากฟังอีแม่ร้องเพลงแล้วหลับคันว่ามักแล้วก็บ่หลับติอีพ่อว่า <laughs> ออกอีกแล้วใช่ไหมนี่ น่าออกอีกแล้ว ป๊าป๊าเสร็จหรือยังนะไอรินง่วงแล้วนะ ป๊าป๊าจ้ามึงเอียเอียอีลายาวมา เอีย มาเอียเอาไปข้างล่างกับเต็มแต่เอีย
แล้ว
เห็นไหมเมื่อคืนอีลา
เห็นแล้วจ้ะ
เมื่อคืนอีลาใคร ยายว่าอีลาใครหลายบ่โทรมา
อืม
เมื่อคืนก็โทรมาเมื่อเช้าก็โทรมา
จ้ะ
แต่ก่อนเนาะอันแต่ก่อนอีแม่ถามยายอยู่ลาวลูกมาอยู่กับอีแม่อยู่ไทยบ่ไอเห็นอีก2 ปีเห็นเรียนจบบ่ไปดอกคันผู้ใดไปเพื่อจะอยู่เฮือน
เออ
เฮือนก็ปิดไล่ก่อนมาเล่น2-3 เดือนแล้วก็กลับ
อันนี้มีร้านแล้วเป็นยังไงบัดนี้
หาบัดนี้มีอีอันอีหลาน มาอยู่กับอีลาบ่ ไปอยู่ติลูกเอ้าคือเปลี่ยนไวแท้วะ ไอเห็นไปเรียนต่อเด้อีก2 ปีนะ
เดี๋ยวขออนุญาตจับกล้องครับ
อีก2 ปีไอรินกะ ได้3 ขวบแล้วเด้ไอหินอีก2 ปีไอหินไปเรียนต่อได้ลูกเนาะ ยายก็มาอยู่กับไอรินตัวเอ้ยลินดีขับรถให้เบิ่งเนี่ยดิ
อืม อย่างว่าครับคันกลับบ้านไปนี่ก็สิได้พา
เอ
ยายไปเฮ็ดพาสปอร์ตเด้ไปเฮ็ดบัตรก่อนบ่
้ย บัตรประชาชนก็บ่มีเทื่อ
เออ
บัตรแล้วก็พาสปอร์ตก็ยังบ่มีก็คันเอารถไปได้อันนี้คันให้ผู้อื่นพาไปเขากับเพิ่นก็แบบคนอยู่บ้านเพิ่นก็บ่ว่างเนาะพาไป
อืม
อันนี้เพิ่นก็ว่าบ่อยากรบกวนผู้อื่นค่ะว่าสูบไปเฮ็ดให้ก็ คันมีบัตรมีหยังก็สิไปอยู่น่ะ
จ้ะ แสดงว่าตกลงว่าอยากมาอยู่ไทยนำละ
<laughs> ก็บ่ชินว่าก็บ่เชิงว่ามาอยู่ไทย
มาเที่ยว
มาเที่ยว
มาเที่ยวเที่ยวละ2 เดือนเด้
มาเที่ยวคันติดแล้วก็อยากอยู่ตัวมาอยู่นำยายอยู่พี่เพิ่นมักปลูกผัก
จ้ะ
ไอ้หีมเฮ็ดแปลงผักให้อยู่เฮือนยาจีอยู่บ่อยากเมื่อแล้วบัดนี้
อืม มาอยู่นำหลานสาวไปแล้วเนาะ
มาอยู่กับหลานก็ว่า อืม
เพราะว่าไอ้เห็นก็สิมาเรียนอยู่เวียงยามกลับบ้านก็แวะหาอ้ายอยู่เวียงก่อน
แม่นไอหินมาเรียนที่เวียงแปดอันโอ้แปดว่าซั่น4 ปีเนาะจึงจบ
จ้ะ
ปริญญาคันเรียนต่อ
ยามสิกลับบ้านก็แวะหาอ้ายอยู่เวียงก่อนแล้วก็กลับไปบ้านตั่วเนาะ
ตึง ดึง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 เอ้ย
แม่นบ่
ร้องเพลง
ฮะแม่นบ่คนน้อย
อีแม่ว่าคันว่าอีแม่ร้องเพลงม่วนแล้วอย่านอนอีพ่อว่าคันร้องเพลงบ่ม่วนแล้วนอนโลดบ่นอนแสดงว่าอีแม่ร้องเพลงม่วน
อืม
เราร้องเพลงตอบกัน
<laughs>
เขาร้องเพลงแข่งกันลูก
มึงหนาคน
อื
อยากนอนเลยเด้นี่
อยากนอนแม่
อีพ่อทำความสะอาดออกแล้วแล้ว เดี๋ยวพ่อจะพาไปปูห้องไว้อีกพื้นเขาบ่เย็นแห้ง
จ้าสำหรับคลิปนี้น้องหงกะที่พาไอรินไปนอนแล้วเพอมันดูดฝุ่นแล้วแล้ว
จ้า
ไอรินก็ง่วงแล้ว
เดี๋ยวพ่อคลิปหน้าพี่นาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าโอ้ว้า
สวัสดีจ้าแล้ว ฮะ ขับรถเล่นพื้นๆอยู่ข้างหลังผู้เดียวนะ
<laughs> ป่าไปนอนกัน
หมาหน่อย อืมง่วงแล้ว
บ๊ายบาย
หนูเล่นนานแล้ว
ยกมือขึ้นมาบ๊ายบาย
อืม
เบอร์เฮ็ดแห้งๆเฮ็ดแห้งๆนั่น
แห้งลายนั่นเจ็บแล้ว
โอ้เป่าเป่าแม่เป่าให้